กันเผาเงินเอ้ยจอยอจอยอกันเปิดโอลิมปิกอีก ดูดด้านหลังสามช่องเหรออ๋อดูดดูดทั้งแถวอ๋อดูดทั้งแถวเมื่อกี้เหมือนจะกันดูดปะ อ่าสีกลับคืนมาชนะเลยนะ สวัสดีครับทุกคนผมโดจากช่องโด Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวจี้ใหม่ที่ชื่อว่าบอทป้องกันหุ่นไล่กาเวอร์ชัน Limited Edition นะความสามารถของมันและเปอร์เซ็นต์ของมันเนี่ยก็เท่ากับ บอทป้องกันหุ่นไล่กาเวอร์ชันธรรมดานั่นเองนะครับผมความสามารถของบอทป้องกันหุ่นไล่กานะครับผมเมื่อทอยเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็จะมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามหนึ่งคนเป็นหุ่นไล่กาหรือสาบเป็นหุ่นไล่กานั่นเองนะครับผมมีโอกาส สี่สิบเปอร์ป้องกันการขังคุกจากฝ่ายตรงข้ามและก็ป้องกันการ์ดดวงโจมตีเช่นทุบทำลายเมืองอาตัดน้ำตัดไฟเป็นต้นนะครับแล้วก็มีโอกาส สี่สิบเปอร์ป้องกันการดูดจากฝ่ายตรงข้ามด้วยนะผมเนี่ยจะเล่นกับตำนานฮิวด้านะครับเซตที่ผมจะเล่นก็มีบอทป้องกันหุ่นไล่กาเวอร์ชัน Limited Edition นะ เกาะลอยฟ้ากักขัง หมวกท่องเที่ยวของบิกิต และก็รองเท้ากักขังยูนิคอร์นนะครับผมปกติแล้วฮิวด้าเนี่ยเขาจะเล่นหมวก หมวกหุ่นไล่กาไทเทเนียมกันแล้วก็หมัดเพชรนะครับแต่พอใส่จี้ใหม่เข้าไปนะครับผมก็ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นหมวกเนี่ยเนี่ยหมวกท่องเที่ยวของบิกิตแทนนะครับเพราะว่าไอ หมวกหุ่นไล่กาไทเทเนียมเนี่ยมันมีสาบมันคล้ายกับความสามารถของจี้ใหม่เนาะผมก็เลยเล่นอย่างนี้นะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจี้ใหม่บอทป้องกันหุ่นไล่กาเอาไปเล่นแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับผม มาเจอกับเอลลินนะครับผม เอลลินใส่หมวกระเบิดมาใส่ ก่อลอยฟ้าราชันถูกเนเทศมาใส่รองเท้ากักขังยูนิคอร์นมาแล้วก็ใส่ สนามแม่เหล็กไฟฟ้าต้องสาบนะเขามีกันวิกเราน่าจะเล่นยากแล้วล่ะ อ่า ถอยกับหลังไปก่อนนะครับถอยกับหลังไปก่อน เขามีหมวกระเบิดไหม มีใช่ไหมมี buff ไหมเนี่ยไม่มี buff นะ ไม่มี buff อ่าเลือกป้องกัน พื้นที่แล้วกันนะครับผม ก่อสร้างไปเลย วิ่งนะเขาตูมของฮิวด้าวิ่งนะ ฟับเออวิ่ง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 ลงแท่นไปเลยฟับเออ เลือกป้องกันพื้นที่ ฟับ อ่าสร้างแลนด์มาร์กได้ไหมสร้างเลยดีกว่า ฟับ ระเบิดลง ใช่หรือไม่ กับดักวาง อ่า ระเบิดลงนะแต่ว่า เอฟเฟกต์ป้องกันพื้นที่มันติดนะ อ่า ไม่ warp ไม่ warp <coughs> เบิ้ลก่อนเพื่อจะได้มีตังค์ ฟับอืม วิ่งไหมโอ้โห costume วิ่งดีทุกคน ฟับเออเอากับดักวาง วางมาแถวไหนดีวางแถวนี้ละกันวิ่งเนาะ วิ่งไปตรงนี้แหละมับเออ สร้างเงินมาร์กไหมพอแล้วมั้ง <laughs> สร้างก็ได้วะ ฟับ ระเบิดลงไหมอ๋อระเบิดลงนะแต่ว่ามีป้องกันพื้นที่นะอันนี้ไม่เกี่ยวกับจี้นะมันมันเกี่ยวกับอ่าเอฟเฟกต์ของแผนที่นะ เราเก็บ เราเก็บพื้นที่สองพื้นที่นี้ไว้ให้เขามาสร้างแลนด์มาร์กนะผมเลือกป้องกันพื้นที่แล้วกันนะ ฟับอืมถอยต่อ ถอยต่อเอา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 ทำไมจะถอยสามได้วะเนี่ยถอยสามกับหลังแล้วกัน อืม ฟับ ป้องกันพื้นที่นะ ป้องกันพื้นที่ แถวนี้แล้วกันนะ ฟับอืมเอากับดักวาง ไปมุมไปที่พิเศษไปไหมไป ป้องกันพื้นที่ป้องกันยาวๆกับดักวาง เอา ดูที่เอลลินก็จะทำยังไง เอาแมงกะพรุนวาง ไงจ้าไงจ้า ถอยสิบสองไป ไม่มีอะไรนะแปนไม่ติดนะแปนไม่ติด ถอยสิบสองไป วาบไหมไม่วาบนะชนแมงกะพรุนโลแตกนะครับโลแตกโดนบังคับจ่ายเงิน วางเมืองอีก แปดไม่ติดนะ ไงจ้าไงจ้า ถอยสี่ไป แปนติดไหม แปนติดแล้ว การเปิดโอลิมปิกนะการเปิดโอลิมปิกแมงกะพรุนวาง ไงมีเรามั่งเนี่ย โห ไปพื้นที่พิเศษนะเลือกอะไรเอ่ย เลือกอะไรจ้า เลือกป้องกันพื้นที่เหมือนกันนะ ยกเลิกการเปิดโอลิมปิกนะอันนี้จากรูนนะครับยกเลิกเปิดเปิดโอลิมปิกเนี่ยเออ อืมทำไงเราจะสาบเขาได้เนี่ย ทำอย่างไรเราจะสาบเขาได้ ถ้าเกิดเจอเอลลินเนี่ยมันจะสาบยากหน่อยเพราะว่าเขาวางแมงกะพรุนไว้ใช่ไหม เขาวางแมงกะพรุนไว้เราก็จะสาบเขายากหน่อยอ่า วาร์ปดีไหม วาร์ปเนาะ ฟับอืม วิ่งไหมวิ่งนะครับวิ่งนะ เอ่อสร้างแลนด์มาร์กดีไหมสร้างไปเถอะเนาะฟับ ระเบิดลงไหมอยากให้ระเบิดลงอ่ะ ระเบิดลงใช่ไหมเออเอากับดักวาง วิ่ง ขอวิ่งไปขังคุกหน่อยได้ไหม อ่า เลือกป้องกันพื้นที่ขังคุกหน่อยไหมมับ ไม่ขังคุกนะเดี๋ยวลองถอยผ่านนี่เผื่อมันจะสาบ ขอสาบหน่อยเพื่อน ไม่วาบนะสาบไปดิมับทิ้งโอ้โห มัน <laughs> เอฟเฟกต์ป้องกันพื้นที่ เขากันสาบนะผมจะไปไหนดีอ่ะ เออ ไปตรงนี้แล้วกันฟับ เก็บการ์ด ป้องกันพื้นที่เออ ฟับ วิ่งนะ ฟับวิ่ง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 เออวิ่งไปไหนดีวิ่งไปลงนี่ฟับ เลือกป้องกันพื้นที่นะ ฟับ เอากับดักวาง ถอยต่อ ถอยต่อถอยต่อฟับ เบิร์นไปก่อนปั๊มเงินเออ ฟับอ้าวงามไส้ มีสร้างแลนด์มาร์กนะมีจ่ายเงินค่าก่อสร้างคูณห้าเพื่ออัปเกรดเป็นแลนด์มาร์ก ไงเอลลิน
สิบสอง
เอลลินเอลลิน เอลลินไม่วาร์ปนะ ยังไงจ้าไงจ้า
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
อืม การเปิดโอลิมปิก ไม่ใช่การเปิดโอลิมปิกดิยกเลิกเปิดโอลิมปิกนะ ไงเพื่อน อืม <laughs> ตึงนะ ต่อยเป็ดไป วาบไป วาบนะ เดี๋ยวเรารอจังหวะดีๆนะ รอจังหวะดีๆค่อยชิงจบวิกโอ้โหแป้นติด เลือกป้องกันพื้นที่ใช่ไหมเนี่ยเลือกป้องกันพื้นที่ อืม เปิดเทศกาลเข้าไปโอ้โห ติดโคมกันนะ เราจะเอายังไงดีเอ้าไม่เดินหน้าถอยหลังเฉย ก่อลอยฟ้าไม่เดินหน้าถอยหลังนะ อืม ถอยต่อ ถอย ถอยสี่ได้ไหม สี่ลูกสี่ ออกสาม อืมผมแตก เออ นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ฟับ
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่าวิ่งนะฟับ
พื้นที่พิเศษ
ป้องกันพื้นที่ ถ้าเกิดเรา ถ้าเกิดเราไปทำให้กันวิกเขาออกอ่ะ เออ การ์ดแตกสี่ร้อยกว่า เอ็ม
ไม่นะ
เออซื้อได้ไหมซื้อปั๊บเอ้า กันวิกก็ไม่ออก กันวิกไม่ออกนะกันวิกไม่ออก อืม สียังไม่กลับคืนมานะแต่โชคดีที่กันวิกเขาไม่ออก ถอยสิบสองไป วาร์ปไหม วาร์ปนะครับวาร์ป ยังไงเอ่ย
เปิดพิธีมอบรางวัล
เปิดเส้นกลางไปติดหมวกนะ หมวกเหลือหนึ่งครั้งแล้ว ใบแดงนะเพื่อน ใบแดงนะใบแดงนะเออใจเย็นใจเย็น ถอยเบิ้ลสองไปนะ วาร์ปไหมไม่วาร์ปนะเด้งดึงเมืองแพง กันเผาเงินไหมกันเผาเงินนะครับจากความสามารถของฮิวด้านะ
เปิดพิธีมอบรางวัล
ไงเลย กับดักวางเปิดเทศกาลติดหมวกนะ ใบแดงนะ ถ้าเกิดเขาล้มเราไม่ได้ตีกลับมาเราจะชนะทันทีนะ อยู่ที่เขาแล้วอยู่ที่เขาแล้ว กันเผาเงินเอ้ย จอยอจอยอกันเปิดโอลิมปิกอีก ดูดด้านหลังสามช่องเหรออ๋อดูดดูดทั้งแถวอ๋อดูดทั้งแถวเมื่อกี้เหมือนจะกันดูดปะ
ฉันแล้ว
อ่าสีกลับคืนมาชนะเลยนะ มาเจอกับ เอลรินนะครับผม
ว่าใครจะได้เล่นก่อน
เอลรินอ้าวเอลรินไม่ได้ใส่ กันวิกมานะถ้าไม่ใส่กันวิกมานี่เราจัด one turn เลย เดี๋ยวเราจะจัด one turn เลยทุกคนว้าวเขาใส่หมวกระเบิดมาใส่ ก่อลอยฟ้าเนเทศมาใส่ดงก๊อปปี้ซุปเปอร์เดมชั่นแล้วก็ใส่บัตรเชิญล่มมาบอกโอ้ dark ทั้งตัวเลยทุกคน dark ทั้งตัวเลย แต่ไม่มีกันวิกนะ ถ้าไม่มีกันวิกนี่เราจัด เราจัด one turn ไปเลย ได้ไหมนะคอตูมวิ่งลุกมับคอตูมไม่วิ่งนะ เราไม่สร้าง landmark นะถ้าสร้าง landmark เดี๋ยวดงก๊อปปี้เขาติดถ้าดงก๊อปปี้เขาติดเนี่ย เราอาจจะจบ one turn ไม่ได้นะครับ ยังไง วิ่งไหมคอตูมเออ
ตาฉันแล้ว
โอ้โห <laughs> ไม่เดินหน้าถอยหลังด้วยโอ้โหเยี่ยมไปเลย อืม ก้าวได้ไหมเนี่ย เออก้าวได้
เปิดพื้นที่พิเศษ
ป้องกันพื้นที่ วิ่งไหมเนาะ ฟับโอ้โหไม่มีอะไรออกเลย คอตูมไม่วิ่งเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
คืออะไรขึ้นเนี่ยเหมือนระเบิดจะลงปะ แต่ว่ามีป้องกันเนาะ ไปมุมหรือไปนิเศษ ไปไป <laughs> เออ
ที่พิเศษ
ป้องกันพื้นที่เออ ฟับ วิ่งไหมวิ่งเถอะโอ้โหคอตูมไม่วิ่งเลย ถอยต่อไหมเนี่ยเอาถอยต่อนะยังดีที่ถอยต่อ หลุนคอสวิ่งน่ะถ้าคอสวิ่งจบเลยถ้าไม่วิ่งก็ มองเท่งอ่ะ ฮึบโอ้โหโชคดีที่คอสวิ่งนะ วิ่ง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 มับทีนึง เกือบไปแล้ว มาเจอกับเอลลินนะโอ้โหเอลลินเยอะไปไหนเนี่ย
ได้เล่นก่อน
นี่ด่านของมันเหรอ
ที่สอง
เอลลินเขาไม่ได้ใส่กันวิ่งมานะใส่หมวกอาร์คิวมาใส่เกาะลอยฟ้าราชาที่ถูกเนเทศมาใส่บัตรเชิญหนุ่มเลกาเศรษฐีมาใส่ ดาร์กโรกปี้ซุปเปอร์เดมชั่นเพชรมาโอ้โหจี้นี้นะมีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายมันมีกันสาบของเราด้วยนี่ กันจี้นี้ของเรานะครับ เราน่าจะไม่สาบเนาะ <laughs> เราน่าจะชิงจบวิกเลย
ที่พิเศษ
ยังไง วางเมืองไว้นะ
สอง
เหมือนแปนก็จะไม่ติดนะครับ แปนไม่ติด ไงเพื่อน ถอยเฟดไป ชนแมงกะพรุน ยังไง แปนติดไหมอย่าเพิ่งติดอยากสาบ เออ อยากสาบอยากสาบเหลือเกิน <laughs> เอามา ขอสาบหน่อยเพื่อน
สิบสอง
สาบเข้าไหมเจ็ดสิบห้าเปอร์ พึบเข้าไปนึงโอ้โห สาบเข้าด้วยทุกคนเออ ฟับ ก่อสร้างวิ่งไหมไปนี่พิเศษไหมเนี่ย รองเท้าไปมุมหรือไปนี่พิเศษนะเออเดี๋ยวเราจะจะมาตรงนี้
ที่พิเศษ
เลือกโอชาร์จกันเนาะฟับ วิ่งไหม ไม่วิ่งนะขี้เกียจเหรอ <laughs> เออขี้เกียจเหรอเพื่อนไม่ค่อยวิ่งเลยเราเนี่ย คอตูมไม่ค่อยวิ่งเลยนะ ยังไงวิ่งไหม วิ่งนะเดี๋ยวเราไป ทำให้เป็นกลางก่อนนะฟับโอ้โหเป็นกลางนะครับเป็นกลาง อ่า ถอยสามฟับ อืม วาร์ปไหมไม่วาร์ปนะเดี๋ยวเราจะไป ก่อสร้าง ก่อสร้างถ้ามันวิ่งนะเราก็จะไป ทำเมืองนี้ให้เป็นของเรานะ วิ่งนะวิ่ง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 
สร้างแลนด์มาร์ค
กับดักวาง ฟับ วิ่งลงแท่นฟับเลือก item แล้วเราก็ไปตกปั๊บ เป็น landmark ของเราทันทีจบ line victory ไปเลยนะครับผม
ฉันคือสุดยอดนัก
มา เจอกับเอลลินนะ
ว่าใคร
นี่มันดงเอลลินชัดๆใส่กันบิ๊กมาด้วยนะ ใส่หมวกอักชิวมานะครับใส่บัตรเชิญนุเลกาเศรษฐีใส่ก่อลอยฟ้าราชาฉุกเนเทศแล้วก็รองเท้ากักขังยูนิคอร์นที่มีกันวิกหนึ่งครั้งนะ ว้าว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 อย่างโหดเลยนะคนเนี้ย เอาเพื่อน แปลงหน้าไหมเนี่ย ไงจ้าไงจ้า ถอยสองไปนะ เอ๊ะเขามีกันดีบัฟปะ ป้องกันยี่สิบเก้าตกเมืองแล้วได้เงินคืนออฟเงินกู้แล้วก็มีเบิ้ลยี่สิบหกอ่าเขาไม่มีกันสาบนะทุกคน เขาไม่มีกันสาบนะ คนก่อนหน้าเนี้ย <coughs> มีกันสาบยังโดนเราสาบเลยเออใช่ไหมมีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายห้าสิบเปอร์ยังโดนเราสาบ คนเนี้ยไม่มีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายต้องโดนต้องโดนต้องโดนเราแน่ๆถอยสองไปนะว้าไหมเนี่ย
สิบสอง
ว้าไหมจ้า warp นะตัดสินใจ warp นะครับ warp แปนติด ชาร์จโล่
สร้างแลนด์มาร์ค
ยังไง แมงกะพรุนวาง
เปิดพิธีมอบรางวัล
ไงจ้าไงจ้า เขาน่าจะทอยชนแมงกะพรุนแล้วก็เอา item เนี่ยเนี่ยเนี่ยป้องกันพื้นที่แน่เลยถ้าเกิดเขามีอ่า item ป้องกันพื้นที่ใช่ไหมเราก็จะสาบเขายากแล้ว ด่านเนี้ย น่าจะไม่ค่อยกับสายอ่าน่าจะไม่เหมาะกับสายสายสาบเท่าไหร่นะครับ <laughs> ลิ้นพันกันแล้วผม ชาร์จโล่เห็นไหมเนี่ยเขาเลือกเอฟเฟกต์ป้องกันพื้นที่ไปนะ เราจะเอายังไงเด้อ่า เราเล่นลายสองนะ ฉันเล่นลายสองก็ได้ ฟับอ่า ก่อสร้าง ยังไง วิ่งไหมวิ่งนะสร้างไปเลยเขาไม่มีโดงก๊อปปี้ใช่ไหมไม่มีโดงก๊อปปี้นะกับดักวาง กับดักวางฟับลองวิ่งไหม วิ่งไปทำให้เป็นกลางหน่อยไหมฟับ เป็นกลางไหมมับทีนึง เกิดอะไรขึ้นเนี่ยป้องกันเหรอ ป้องกันไหมเนี่ย โอ้เหมือนจะป้องกันทุกคน <laughs> เขาป้องกันน่ะ โถ่เอ้ยทำให้เป็นกลางไม่ได้ วิ่งไหม ไม่ไปมุมไปนี่พิเศษเลยอืม โอ้โห งามไส้เลยทีนี้ เออ ถอยก้าวไปนะ ฟับเด้งดึง ไปมุมแล้วไปมันที่พิเศษ ไปไหนดีนะเนี่ย อ่าไปนี้แล้วกันเนาะฟับอืม ป้องกันพื้นที่หาที่หลบก่อนหาที่หลบก่อนเออ วางเมือง ฟับวิ่งไหมเนี่ยโอ้โหไม่วิ่งเลย อืมอย่างน้อยเราก็มีป้องกันพื้นที่ เอาเพื่อนเอา ถอยไปชนแมงกะพรุนนะมับอืม มาแล้วมาแล้ว แปดไม่ติดนะ เบิ้ลสองไป ได้การ์ดนางฟ้า ถอยเต๋าอีกครั้งเอ้าแปนเขาไม่ค่อยติดนะ แต่เราก็ไม่ค่อยวิ่งเนาะ ถอยสิบเอ็ด วาร์ปไหมเนี่ย วาร์ปนะ วาร์ปวาร์ปวาร์ป น้องเคยเห็นวาร์ปหรือเปล่า ยังไง แมงกะพรุนวางนะ เปิดเทศกาลเข้าไป ใบแดงนะเว้ยอย่านะอย่านะ อย่านะจ๊ะ โอ้โห โอ้เราไม่เดินหน้าถอยหลังเลย อืม อืม ตกกับดักเด้งดึงโอ้โหร้อยเก้าสิบเอ็ม ยังไงเนี่ย โอ้ยถอยต่อถอยต่อแต่ผมจะทำไงผมจะถอยได้สิบเอ็ดเนี่ยถอยสิบเอ็ดก่อนนะสิบเอ็ดลูกสิบเอ็ด อย่าเก็บทำให้เป็นกลาง <laughs> ฟับได้การ์ดมาเออ โอ้สิบเอ็ม อืมไปข้างหน้าไหมเนี่ย เอ๊ะทำไมเขาไม่ไปข้างหน้าเลยอะ เออเขาไม่ค่อยไปข้างหน้านะ ชนแมงกะพรุนไปหนึ่งเสียโคมป้องกันนะแป้นติด อ่ะยกเลิกเปิดโอลิมปิกนะอืม ไงเนี่ย ถอยก้าวนิดนึงจอยอเพื่อน วาบไหม วาบไหมจ๊ะ เอาวาบนะวาบวาบโอ้ยโชคดีที่ก็วาบทีนี้แหละ เขาไม่มีไอ ป้องกันพื้นที่แล้ว <laughs> เดี๋ยวเราจะทำให้เป็นกลางนะ การเปิดโอลิมปิกอืม ยังไงยังไง ไปแดงนะไปแดงนะ เขาวางแมงกะพรุนไว้ตรงไหนเนี่ยโอ๊ย ก่อลอยฟ้าไม่เดินหน้าถอยหลังเลย เบิ้ลลุก ไม่เบิ้ลอีก ชนแมงกะพรุน ทำให้เป็นกลางก่อน ไม่ถอยต่อนะ อืม ถอยไม่เบิ้ลเลยทุกคน ถ้าถอยเบิ้ลนะ ทำให้เป็นกลางเสร็จปั๊บ เราก็ ถอยไปวางเมืองใช่ไหม เออมีโอกาสจบเลยเนี่ย เสียดายเสียดาย เบิ้ลสิบกับหลังไปทีนึงวาร์ปไหมเนี่ย วาร์ปนะวาร์ปลงเมืองนะครับ ไหนเอ่ย ไงเอ่ยยังไงเอ่ย เปิดเทศกาลติดหมวกนะ เชิญเอาแล้วหมวกหมดแล้ว เบิ้ลหกทีนึง อ้าวนอนคุกอืมเกือบไปแล้วเออเดี๋ยวเราจะทำการเบิ้ลนะ เบิ้ลได้ไหมโอ้ยเบิ้ลได้นะเบิ้ลได้ ชนแมงกะพรุนไปเลยมับจึงเสียโคมกันนะเลือก อ่า โอ้ชาร์จแล้วกัน มาทำให้เป็นกลางไหม อ้าวไม่เป็นกลาง อืม เบิ้ลไหมลูก อืม เออ ถ้าเกิดเราทำให้เป็นกลาง เออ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  เลือกโอชาร์จก่อนดีกว่าอยากชาร์จอ่ะ อยากให้ของกลับมาก่อน ไม่มีอะไร งามไส้ เบิ้ลอีก อือ สีได้ไหม อืม โอ้ชาร์จก่อนได้ไหมขอโอ้ชาร์จก่อนได้ไหม เออ ฟับ โอ้ชาร์จไหมเนี่ย ถ้าชาร์จของจะกลับคืนมาไม่ได้ชาร์จมั้งหมวกกลับคืนมา วางแบ่งหน้าไหมเนี่ยไปนะ ไงเพื่อนไปข้างหน้านะครับไปข้างหน้า การเปิดโอลิมปิกนะ <laughs> เหนื่อยนะ เอลลิน เอาไงเพื่อน เอ้าอ๋อไม่เปิดโอลิมปิกแหม แปนติด ชาร์จโล่ เฮ้ยแล้วทำไมเราไม่ทอยผ่านเพื่อสาบเขาเมื่อกี้เนาะเออ แต่ถ้าสาบก็ลำบากแหละไม่มีชกนะครับต้องทอยผ่านสองสามรอบถึงจะเจาะโคมเขาหมดนะ อืม อ๋อแล้วเมื่อกี้เราก็ไม่ขังคุกเขาด้วย <laughs> ก่อเลยฟ้าขังก็ไม่ยอมขังคุกก็ด้วยเออ
ที่พิเศษ
ยังไง อือหือ ดูว่าเขาจะทำไงกับเรา
เปิดพิธีมอบรางวัล
เปิดเทศกาลเข้าไป เชิญไหมเนี่ย เชิญ ปั๊บอืมถอยเป็นกลางกัน ไหนเพื่อน เบิ้ลทีนึง
สอง
ว้าปะเนี่ย เด้งดึงเออเด้ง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 ไปไกล เอ๊ะหมวกผมกลับมาแล้วไม่ใช่เหรอ เมื่อกี้รีชาร์จไปแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไม <laughs> ไม่กันบังคับย้ายหนอ ไง เปิดเทศกาลเข้าไปโอ้โหย ไม่กันเลยทุกคนมับโอ้ยหกร้อยกว่าเอ็ม
ใช้การป้องกัน
อย่าเพิ่งตัดการ์ดนะเอ้ยมีตัดการ์ด เชิญเอ้ยกันแล้วใบแดงนะอย่านะ ยังไง เบิ้ลสองไปทีนึง นอน อ๋อ ทำไมเราจะขังคุกก็ได้นะถ้าเกิดเราขังคุกก็ได้อะ เราจะสามารถ จบวิกได้ ขังคุกไหม ก่อไฟฟ้าก็ขัง มับ อืม เออ overcharge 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 ขังคุก โอ้โหไม่ขังอ่ะ อืม <laughs> ลุ้นขังคุกเนี่ย ขังคุกไหม เออขังคุกสักทีไปมันนี่เสร็จเลยลูก ไปมันนี่เสร็จหน่อยไปมันนี่เสร็จหน่อยไม่ไปนะเอออย่าเบิ้ลนะอย่าเบิ้ลนะ เออเดี๋ยวเราจะไป ก่อสร้างเพื่อจะวิ่งนะวิ่งลูกโอ้ยไม่สร้างแลนด์มาร์คไม่ไปมุมหรือไปไปไม่เสร็จเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
อืม <laughs> ไม่อวยเลยอ่ะ ยังไง ถอยสิบสองกับหลังไป ชนแมงกะพรุนไปนิดนึง เฮ้ยหมวกหมดยังไงเนี่ย อ๋อหมวกเรารีชาร์จนี่กลับคืนมาเนาะ เปิดเทศกาลไปหนึ่ง ไม่เชิญนะ จอยอเพื่อนจอยอค่อยๆคุยกัน กันสาบไหมเนี่ย อัดไม่สาบนะกันเผาเงินไว้กันเผาเงินไปทีนึงเออก็แค่นั้นแหละโอ้ย เบิ้ลลุกเบิ้ลนะ <laughs> จบแล้วเราจบ อ่า จบ triple ละ โอ้ชาร์จ อย่างตึงตาเนี้ย นี่นะเอาวิ่งแล้วคอร์ส เป็นไงบ้างทุกคน โอ้ <laughs> แทบไม่ได้สาบ ใช่ไหมแทบไม่ได้สาบเลยเหมือนไม่ได้ใส่จี้นั้นมานะเหมือนไม่ได้ใส่จี้ใหม่มานะ โอ้ อะเป็นไงบ้าง <laughs> ถ้าใครชอบจี้นี้ก็ไปตามหากันได้นะเออแต่ผมอยากจะบอกอะไรไว้หน่อยอ่าในอนาคตน่ะมันจะมีการ์ดที่เราทอยผ่านเขาอะทอยข้ามหัวเขาน่ะมันจะเหวี่ยงนะครับเหวี่ยงอ่าคนที่ทอยผ่านลงเกาะล้างไปนะเดี๋ยวในอนาคตจี้สาบเป็นหุ่นไล่กาเนี่ยจะไม่ค่อยได้ใช้แล้วเขาจะไปใช้จี้นั้นแทนจี้ที่ตกเมืองแล้วก็สาบฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวเป็นหุ่นกระบอกแทนนะครับนะอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ไงก็ขอบคุณที่ติดตามชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย